ฮัลโหล ฮัลโหล เปรี้ยวปากมาแล้วค่ะ มีคนบอกไว้ว่าอาหารจะอร่อยต้องเริ่มจากวัตถุดิบที่ดี วันนี้เปรี้ยวปากเลยขอเอาใจสายกิน จัดเต็มความอร่อยกับ สาม ร้านในกรุงวัตถุดิบสุดปัง มีทั้งชาบูตามสั่งและซีฟู้ดชี้เป้าให้ขนาดนี้ดูจบแล้วรีบตามจอยเต๋อมาฟินกันนะคะ
พอเราได้อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปปรุงต่อ
ซอสงาที่เป็นน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
คือน้ำลายเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยสังเกตเห็นด้วยเหรอ
เอ้ยคือน้ำลายมันหอม มันหอมอ่ะ
มันหอมมากๆเลยอะ
มันหอมคือเราเอาไปคั่วไฟอ่อนๆก่อน
เอางาขาวคั่วค่ะ
แล้วก็เอามาโม่ทุกวันเงี้ยแล้วเวลาทำใหม่ๆอ่ะ
พี่เติมให้ ค่ะ
มันจะแบบหอมคลุ้งไปทั่วๆอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าเวลาลูกค้ามาเขาจะได้กลิ่นแล้วแบบเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราโม่เอง
เฮ้ย
ซึ่งโม่จริงไม่ได้แบบแอปแล้วมันก็จะออก
เห็น อุ้ย
おはようございます
อุ้ยลูกค้าเข้า
เอ้ยสวัสดีค่ะ
อิราชัยมาเซ
อิราชัยมาเซ
อ่ะจะ
ยินดีต้อนรับเอ้
ลูกค้าชาวญี่ปุ่น
อ่ะเดี๋ยวโทษนะจะไทยจะญี่ปุ่นเตรียมกันนิดนึง
ย
คือจะบอกว่าอย่าไว้ใจคุณจอยนะครับกับการ
ค่ะ
ค่ะ
ทำอุปกรณ์อะไรพวกนี้มัน
มันยังไงคะ
จอยนี่ขึ้นชื่อเรื่องจับเจงนะระวังนะ
นี่ไงทำหลุดไปแล้วพี่เต๋อ
อ้าวจริงปะเนี่ยจอย
เดี๋ยวอันนี้ใส่ร้ายอันนี้ใส่ร้าย
แล้วก็ระวังเรื่องขโมยสูตรด้วยคุณจอยชอบ
หรอ
อ่า
ขโมยสูตรมาก
บ้านิดหน่อย
เฮ้ย ถึงว่าเมื่อกี้ถามใหญ่เลย อันนู้นใส่อะไร อันนี้ใส่อะไร
ระวังนะอ่ะ
เขา
อย่างนั้นเลย
เขาไม่บอกว่าจี้เขาด้วยนะ
ครับ
จ้องตาเลยนะจ้องตา
มันหมักมันหมักมาจากอะไรอะคะ
นี่อยากรู้เลยเหรออ่ะต้อนรับอย่างเป็นทางการก่อนนะครับน้องแมทพิรณี
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับนี่คือเป็นสาวสวยที่นอกจากจะเป็นดารานะปัจจุบันล่าสุดคือมีร้านของตัวเองด้วยเป็นซี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อ นึกว่าต่อด้วยเป็นคนบ้าด้วย
เป็นซี อี โอ มันจะคนบ้าเลยเรา
เอ อ
ที่มาที่ไปคอนเซปต์ของร้านนี่มันเกิดขึ้นมาได้ไง
เออ ตั้งต้นเลยคือชอบทานชาบูมาก
อืม อืม
ค่ะ
แหละค่ะ แล้วแล้วทีนี้ก็เลยแบบเหมือนฝันว่าอยากมีร้านชาบูเล็กๆสักร้านหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
จนได้มาเป็นร้านนี้คอนเซปต์ก็คือว่าเราตีต่างเอานะ
อ่า
อ่ะค่ะ
คะว่าเหมือนเรา renovate ร้านชาบูของคุณย่าชาวญี่ปุ่นของเราที่เปิดมานานแล้ว
อ่า
อ่า
อะไรเงี้ย มันก็เลยออกมาเป็นแบบอย่างไผ่เนี่ยก็คือทำเองทุกอย่างโทรสั่งเองจากอุดร
อ่าครับ ครับ โอ้ยจริงไหมเนี่ย
เฮ้ย
ใช่
แต่เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยไม่ธรรมดาเลยของที่นี่คือล่ำลือมากเลยรีวิวบอกว่ารสชาติเขาดีมาก
อืม ครับ อืม
เริ่มต้นมันมาจากที่แบบเราหาชาบูที่มันรสชาติแบบเนี้ยน้ำซุปหรือว่าน้ำจิ้มอย่างเงี้ยค่ะ
ๆค่ะ
อืมครับ
แต่เราอะยังหาไม่เจอในบ้านเราก็ได้โอกาสด้วยความใจดีของพี่ๆ
อืม
Slurp Brothers อะค่ะที่เขา
อืม
ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านราเมงคาตาลุ
อ่าอ่า
ที่จองยาก
อืมอืม
ยากใช่ใช่
มากๆ ก็คือพี่เบนกับคุณริวอะค่ะเขามาช่วยแบบชิมแล้วก็แบบปรับสูตรน้ำซุปให้นิดนึง
ครับ อ๋
อุ้
มันก็เลยแบบ
อ
ย
เลยอยากขายตรงนี้ว่าแบบมันมันเหมือนจะเฉยแต่ว่าก็ตั้งใจให้มันมีแค่อโรมา
ครับมันพิเศษ เล่าไปไม่เห็นภาพนะต้องลองชิมนะ
จริง ขอขอจัดเลย
ได้ค่ะ
นะครับ
นะคะ
ได้ค่ะโอเค
ได้ไหมฮะ
เดี๋ยวจัดให้เต็มๆเลยค่ะ
ได้ค่ะแต่พี่ขอโม่อันนี้ให้เสร็จก่อนได้ไหมคะ
โมให้เสร็จ ถ้าโมไม่เสร็จหม้อนี้ไม่ได้ทานวันนี้
ไม่ได้กิน แต่ทั้งหม้อเลยเหรอคะ เฮ้ย
อ่านี่
อันนี้คือให้เจ้าของแนะนำดีกว่าค่ะว่าเราต้อง
ครับ
ค่ะ
แบบทานอะไรยังไงดีคะ
จริงๆก็แทบไม่ต้องแนะนำแล้วนะคะ
เออ
เพราะว่า
เฮ้ย
ค่ะ
มันจะหมดแล้วเนี่ย
ครับทำไมเพิ่งแนะนำหายไปครึ่ง
ไม่ผักผักทอดขออนุญาตเป็นน้ำจิ้มก่อน
ได้เลย
ได้
นะคะน้ำ
ได้เลย
ค่ะ
จิ้มเราก็จะมีงานะคะ แล้วก็พอนสึยูสุ
ครับ
ค่ะ
นะคะใครชอบแซ่บๆนะคะ
นี่งาจ้า
แนะนำให้ใส่กระเทียมกับพริกได้ที่งา
นี่ อ่าครับ อ่า
ค่ะ
แต่ถ้าพอนสึแนะนำให้ใส่ต้นหอม
ที่งาเนาะ
อ่
มันจะแบบ
อ๋
า
ชูรส
อ
เจ้าของคะแบบทำไมน้ำซุปมันแบบมันไม่เยอะอะคะ
จริงๆอะเติมได้ตลอด
ครับ
มีที่เติมได้ตลอดก็คือน้ำซุปนะคะน้ำจิ้ม
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็ carb คือแม้น่าขายเป็นเซต
อ่า
ครับ
อ่า
ก็จะมีผักน้ำซุป น้ำจิ้ม แล้วก็ carb แล้วก็ผัก
อืม ครับ
ค่ะ
ดอง
ค่ะ
อืมมันมีอูด้งในงาเนี่ยอะไรสักอย่างหนึ่ง
อุด้งซอสงาค่ะ
นี่ค่ะคุณนี่นี่
ซึ่งผมผมซัดไปจนหมดเลยเพราะมันอร่อยมาก
มันแบบเย็นๆแล้วงาที่นี่หอมจริงแล้วหมูเนื้อเนี่ยแนะนำหน่อยสิคะ
ครับ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อ่าวันนี้นะคะเสิร์ฟเป็นอันนี้เป็นอิเบริโกสันคอค่ะ
อื
โอ้โห
ม
แล้วก็อันนั้นเป็นคุโรบุตะสันคอค่ะ
อื้อหือคือมันก็จะมี
อืม
texture ที่แบบเหมือนแตกต่างกันแต่อร่อยมากเลยอะพอแบบเหมือนสุกได้ที่นะแล้วทานกับแบบเหมือนแบบผมทานกับงาไปนะมันเข้ากันมาก
จริง
เป็นซีฟู้ดก่อนก็จะ
อ่ะ
อ่า
เป็นปลาเก๋ากับกุ้งแชบ๊วยค่ะ
นี่ครับ อ๋อ
ค่ะ
ขายดีมากปลาเก๋าจิ้มกับซอสงามันเข้าอย่างไม่น่าเชื่อ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เนื้อเนื้อร้านเราคือแบบโอ้โหขายดีมาก
ครับ
เพราะว่าทุกตัวคือแบบว่าคัดมาแล้วจริงๆค่ะ
ฮะ อ๋อ
ค่ะ
วันนี้คือมีเออเขาเรียกว่า Minamoto striploin ค่ะ ก็จะเป็นสันนอก
มินาโมโตะครับ
อ่า
สันนอกที่มันน้อยที่สุดที่มีในร้านตอนนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมอืม
ส่วนอีกอันนึงก็คืออันนี้ค่ะ เป็นส่วนใบพายนั่นเองค่ะ ก็คือ oyster base เป็นมิ
อืม
ครับ
ซูจิ มีความ meaty หน่อย ก็คือมีมีกลิ่นเนื้อ มีได้เคี้ยว
อืม
แต่เนื้อทุกตัวในร้านแม้น่ะคือนุ่มละลายหมด
อืม
ครับ
ไม่มีตัวไหนเหนียวเลย
อ่า
แต่คนที่เขาชอบทานเนื้อญี่ปุ่นแท้ๆ แบบนุ่ม
เอ ไฟเนาะ
ละลายไม่ต้องเคี้ยวแบบบลืดไปเลยอ่ะเขาจะสั่งตัวนี้กันเยอะค่ะ
ครับ โคจิกิ เอ ไฟ นะครับนี่คือถ้าเป็น
ใช่
เอ ไฟ นี่จะแผ่นขนาดนี้ถ้าถ้าเอ
มันดูน่ากินมาก
โฟร์ จะเป็นกระดาษ
เออเฮ้ย
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาบอกว่าอันนี้คือไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกัน
พี่ใช่ พี่เต๋อ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ
อะไรครับเล่าสิครับ
ข้าวผัดมันเนื้อสูตรแมทค่ะ
สูตรแมสเลย
เฮ้ยสูตรแมส
ใช่
เหรอ
คือ
กล้าพูดเลยก็คือเป็นข้าวต้องใช้ข้าวไทย ซึ่งเจียวเนื้อจากพวกเนี้ยที่เรา cutting ออกไปอ่ะ
ฮะ
แล้วเอาเนื้อเขาไปเจียวน้ำมัน เพื่อมาผัดมันเนื้อ แล้วก็มีแบบ เอ ไฟว์ อยู่ข้างบนอีกแผ่นหนึ่งดี
อื้อหือ
เฮ้ยแต่มัน
มากๆ แล้วโรยแค่เกลือ
เฮ้ยมันหอมมากเลย
โอ้ตายแล้ว
ซีอิ๊วนิดหน่อยคือแบบ
อ่ะ เฮ้ยมันหอมมากจริงๆนะ
เออ ใช่แบบอยากให้พี่ๆทาน
เฮ้ย
จะบอกว่าปลาดีมากจริง
อุ้ย
ปลาดีมากใช่ไหมคะ
ไม่คาวเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ
จิ้มกับน้ำจิ้มงามันใช่มากน้ำจิ้มพอนสึก็ดีมากอ่ะ
จริงเหรอไม่ขอบคุณค่ะ
มันละมุนอ่ะมันแบบ
เฮ้ย
หอมเปรี้ยวหวานและกำลังดีเลยอ่ะ
ดีใจ ทานตามแมทได้นะคะ ก็จะจิ้มอันนี้ก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรผมทาน ครับ
ซอสงาแล้วก็
อืม
นี่ค่
อ่ะอ่ะพร้
เฮ้
ะ
อมกันเลยแล้วกันนะ
ย
หนึ่งสองสาม
ชน
เนี่
อ้าม
ย
อื้อหือ
อืม
โอ้ดีจังเลย
ดีมากสองอันผสมกัน
อืม
อื้อหือ
อืมพอสองอันอะรสชาติมันเติมเต็มกัน ใช่ป่ะพอรสชาติเขาต่างกันอะ
ใช่ อร่อยอ่ะใช่
แล้วคือจะบอกว่าน้ำซุปเขาอะสำหรับซอมันอร่อยมากเพราะเราพอเราลวกไปเรื่อยๆอะคือน้ำผักน้ำหมูมันออกอะ
ดีมาก เออ อ่ะ
แล้วมันก็จะยิ่งอร่อยขึ้นเรื่อยๆใช่
อ๋อ ใช่พอพี่ๆทานเสร็จแล้วน้ำงวดอะค่ะให้เอาอูด้งอะค่ะ
อ๋ออุด้ง
อืม
ลงลงลงไป
ครับ
ต้มแล้วก็ซดกับน้ำใส่พอนสึลงไปนิดนึงมัน
อืม
โอ้
จะแบบ
อืม
เด็ดเลย
สุดยอด
มันเป็นเด็ดเลย
อืมมากเลยอะ
เอ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
อะไรอะฟักทองอะไร
ฟักทองอ่ะ
สูตรของเชฟที่ร้านค่ะเชฟต้นหุ้นส่วนอีกคนฟักทองคลุกซอส Minamoto ค่ะ
มีของทานเล่นด้วยอะ
ต้องใช้มือใช่อันนี้ก็คือดีมากค่ะเต้าหู้ทอดนี่ซอสก็ทำเองเป็นมิรินกับฮันนี่ค่ะ
อืม
จริงๆมีของทานเล่นอีกเยอะเลยค่ะแล้วก็มีของหวานด้วยเออในเซตก็จะเสิร์ฟเป็นไอศครีมยาคู
ดีมาก ครับ อืม
แล้วคุกกับเลมอนเหรอคะ
ค่ะข้างบนก็เป็นเลมอนเสดแบบ
อืม
อืม
นิดนึง อร่อยอ่ะเออ
เฮ้ยอร่อยจริงมันแบบมีความสดชื่นเนาะแต่จะบอกว่าเราเห็นถึงความตั้งใจของน้องแม็กจริงๆเนาะในการทำร้านแบบทุกขั้นตอนเลยเพราะฉะนั้นคุณเจ้าของคะคุณฝากร้าน
ผมยังเคยคาวอยู่เลยอ่ะ โอ้ดีนะ จริง
ค่ะ
คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็ฝากร้านด้วยนะคะชื่อร้าน Minamoto shabu นะคะอยู่ทองหล่อซอยหกค่ะเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงห้าทุ่มเลยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ปิดวันจันทร์นะคะแล้วก็
อร่อยจริงๆค่ะ
ตั้งใจทำมากๆเลยค่ะอยากให้มาลองชิมดูแล้วก็เปิดใจกับน้ำซุปที่ไม่ปรุงแต่ว่าให้กลิ่นอโรมาจากแบบสาหร่ายคอมบุ
ครับ
อืม
แล้วก็ปลาแห้งชั้นดีจริงๆค่ะก็ทุกอย่างคือตั้งใจเลือกเองทุกอนูค่ะ
อืม
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง สนับสนุนโดยปลากระป๋องสามแจ๋ว
ตอนนี้ครับอยู่ที่จุฬาห้าสิบเป็นซอยจุฬาห้าสิบซึ่งถ้ามองไปตรงนู้นจะเห็นว่าคนเยอะแยะมากอันนี้คือไม่ได้มีเรื่องหรือมีปัญหาอะไรกันแต่ว่าอะไรรู้ไหมเขามาต่อคิวร้านอร่อยคุณจอย
ค่ะ รู้ ค่ะ ทำไมคะ คือรู้เลยค่ะจะบอกว่าเป็นร้านที่แบบฮอตที่สุดในย่านนี้เลยนะคะคือร้านเขาอะค่ะแบบเป็นเหมือน
นี่ดู ครับ ฮะ
feel แบบเหลาตามสั่งอะวัตถุดิบคือดีมากๆเลยนะคะราคาก็ดีด้วยอะ
อืม ครับ ใช่ร้านครัวจุฬาห้าสิบนั่นเอง
ใช่ดูดิ
ดูจากเมนูเขานะปลากระพงทอดซอสน้ำปลา
เออ
โหปูทะเลผัดผงกะหรี่คือเป็นเมนูที่มันจะต้องแบบมีแบบหกเจ็ดร้อยอ่ะ
แต่เขาขายแค่แบบสองสามร้อยเนาะ
เออคนก็เลยเยอะไงแน่นมากเนี่ย
แล้วจะบอกว่าที่เรายืนรออยู่นี่นะคะคือต่างชาติเยอะมาก
ครับ เออครับ
เพราะว่าวัตถุดิบดีราคาดีรอ
ต้องต่อคิว
เฮ้ยงั้นเต๋อต่อไว้ก่อนนะป้าเราขอถ่ายคอนเทนต์นะคือคนมันเยอะแบบเนี้ย
โอ้มาดูดีดูอะไรมากเลย
อืม อุ้ย
โอ้ยโอ้เชฟ
เชฟสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาเดี๋ยวผมถือให้เอาโหครับ
ะ ว้าวเชฟค่ะขออนุญาตเชิญนั่ง
เออแล้ว
เชฟโซยนะครับเป็นเชฟของที่ร้าน
ค่ะ
ใช่ครับผม
นี่
เชฟลูกค้าแน่นมากค่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
อ่า
ตั้งแต่ร้านเปิดเลยอ่ะ
ครับผม
นี่ผมกำลังถามผงกะหรี่มากเพราะว่ามันมันดูน่ากินมากแล้วมันมีความแบบเหมือนแบบ
ครับผม
creamy อ่ะเป็นแบบเหมือนแบบมี texture แบบน่าน่ากินมากเลยอ่ะ
นวลนวลนวล
มันมีเคล็ดลับอะไรไหมครับเชฟ
มันอยู่ที่บางทีแบบจังหวะไอ้มันมันหลายหลายอย่างอ่ะมันเกี่ยวอ่ะไอ้น้ำมันก็ดีกับ
ค่ะ
อ๋อ
ไอ้พวกไอ้ผงกะหรี่ที่เราตีดีมันต้องมีมันต้องเข้ากันหมดเลยอ่ะ
ครับ
อ่า
อืมอืมอืม
มันที่จังหวะไฟด้วย
ชอบมากเลยคือไข่เขาดูมาแบบเป็นแบบ
อ่าอ่า
ละมุนละมุนกำลังแบบทานเลยอ่ะคือความอร่อยนี่คือไม่สงสัยเลยแต่ราคาค่ะเชฟขายอย่างจานนะสามร้อยแปดสิบใช่ไหมคะ
ใช่ฮะนวลนวลหน่อย ครับผม
เราขายได้ยังไงอ่ะแค่สามร้อยแปดสิบปูมาทั้งตัวแบบเนี้ย
นั่นน่ะสิ
ไอ้วัตถุดิบของเราอะตอนคือเขาเขาเขามีอยู่แล้วไงเราเลยทำราคาให้มันถูกได้เพราะหนึ่งที่นี่มันนักศึกษาเยอะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็เน้นตรงให้มันถูกหน่อยใช่ฮะ
หมายความว่าเรามีแหล่งวัตถุดิบของเราเองซึ่งมันราคาแบ
ใช่ฮะ
ครับ
บดีอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจำหน่ายเองอ่ะ
ค่ะแล้วอย่างปลาปลากระพงทอดน้ำปลาล่ะคะเชฟ
ครับผมเหมือนกันนะเหมือนเหมือนกันนะครับผมสองร้อยแปดสิบบาท
ราคาเท่าไหร่คะ อุ้ยอร่อยอ่ะ
อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ฮะ
texture มันดีมากเลย
มันมีความละมุนมากเลยค่ะแบบรสชาติของผัดผงกะหรี่อ่ะ
ครับถ้าถ้าได้จิ้มกับไอ้ไอ้ซีฟู้ดนี่
อ่ะเอาต้อง
match
เอาต้องใส่เหรอคะอันนี้
ใช่ฮะ match กันเลยฮะครับผม
ค่ะ
ผมสงสัยมากถามนิดนึงแล้วแบบเหมือนชาวต่างชาตินี่เขารู้ได้ไงครับ
จุดเริ่มต้นจากนักศึกษา
ครับ
อืม
พอนักศึกษาก็มาทานเขารีวิวให้รีวิว
ฮะ
อ่า
ปั๊บไปมา
กระจายไปเลยทีนี้กว้างเลย
ไปหมดเลยตอนนี้
ต่างชาติเยอะกว่าคนไทยอีกนะคะตอนเนี้ยใช่ไหม
เยอะกว่าครับเยอะกว่านี่ประมาณสองปีกว่าที่เป็นแบบนี้ตลอดเลย
อืมแล้วอย่างชาวต่างชาติเขามาทานเนี่ยเขาสั่งอะไรเยอะสุดนะ
ส่วนมากอันดับแรกคือผงกะหรี่
อ่า
นี่เลย
ใช่ครับเขามาตามนี่คือผงกะหรี่อันดับแรก
ทีเด็ดเลย อ๋อ
อ่า
อย่างอื่นก็พ่วงตามหมดเลย
เชฟพอจะบอกเคล็ดลับเมนูอะไรอีกสักอย่างของเราได้ไหมคะอย่างปลากระพงทอดน้ำปลาอย่างเงี้ยค่ะเชฟ
โห สักอันหนึ่งไหม คือยังไงฮะ
ครับมันอยู่ที่การเร่งจังหวะมากกว่าเรื่องไฟมันมีจังหวะหนึ่งใช่ฮะทุกอย่างอยู่ที่ไฟหมด
เร่งไฟอะเหรอคะอ๋อขอบคุณค่ะ แล้วเมนูนี้อะค่ะเชฟ
ครับ
อันนี้เหรอ
ที่เป็นเมนูพิเศษเลยปลากระป๋องสามรสใช่ไหมคะ
บางป๋องคือวัตถุดิบมันก็มีไอ้กระเทียมพริกแล้วก็รากผักชีสำคัญที่ราก
ค่ะ
อืม
ผักชีตัวนี้คือตัวทำให้หอมเอาไปคั่วไปผัดอ่ะ
ให้
อืมอืม
ผัดผัดน้ำมัน
หอม ค่ะ
หอมเสร็จแล้วเราก็ใส่ปรุงรสไอ้พวกไอ้น้ำตาลซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย
ครับ
ค่ะ
ปลากระป๋องมันสุกอยู่แล้วเนี่ย
อ่า
เราวางก็ได้ดีน้ำซอสร้อนๆราด
อ่า
เฮ้ยผมชอบอันนี้มากครับเพราะว่ามันมีความแบบเค็มเผ็ดกำลังดีจาก texture ของเนื้อปลาครับแล้วตัวซอสมันเนี่ยครับมันจะมีแบบเหมือนแบบความแบบหวานอมเปรี้ยวจากแบบซอสมะเขือเทศในปลากระป๋องด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ จริง
ดีมาก
คือชอบมากค่ะคือแบบเมนูเนี้ยค่ะคือซอสนะเอามาคลุกข้าวแบบเป็นเมนูที่เติมข้าวเพราะมันแบบมันอร่อยจริงๆอ่ะแล้วปลาซาดีนจากปลากระป๋องนั้นก็คือ
ครับ
ครับ
แบบว่าชิ้นใหญ่เนื้อแน่นทานแล้วมันเต็มปากเต็มคำมากเลยค่ะเชฟ
อือหือ อือหือ
ครับ
ครับโอ้แล้วมีเผือกทอดด้วยไข่เค็มลาวาข้างในอ่ะ
อันนี้ก็มีจากอีกเชฟอีกเชฟเต็มซัมโดยตรง
อ่า
อ๋อครับ
ครับผม
อืม
ทานเลย
ชึบอันนี้คือลาวาค่ะ
อืมนี่ครับ
ดูดิ
อืม โหนี่คือต้องบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะ แล้วราคาคือแบบดีมากๆเลยแล้วโอ้โหนี่วันนี้ดีมากเพราะเชฟเนี่ยอุตส่าห์สละเวลามาเล่าให้เราฟังด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
วันนี้นะครับทางรายการของเรามีของมามอบให้เชฟด้วยนะครับ
ครับผมครับ
เราก็มี gift set ปลากระป๋องสามแจ่วนะครับปลาซาดีนตัวใหญ่เนื้อแน่นซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะครับให้กับทางร้านมาสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆกับพวกเราด้วยนะครับอ่านี่ครับเชฟครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เชฟฝากร้านได้เลยครับ
เอ่อขอฝากร้านด้วยนะครับครัวจุฬาห้าสิบครับผมเชฟสวยนะครับเจ็ดโมงเช้าถึงทุ่ม
เจ็ดโมงเช้าครับ ต้องแบบอดทนนิดนึงก็มีคิวยาวแต่รับรองคุ้มค่า
ใช่แล้วจอยกับเต๋อค่ะ
ครับผม
ต้องขอเวลาแบบจัดการของบนโต๊ะให้หมดเพราะมันอร่อยมากเลยนะคะ
อืม
และตอนนี้ค่ะน้องออนรอพร้อมอยู่แล้วนะคะ ที่โรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
ไปพบกับน้องออยกันครับ
อาการแบบไหนเสี่ยงเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบ และโรคนี้รักษายังไง ตามออนไปหาคำตอบเลยค่ะ และตอนนี้นะคะออนอยู่กับแพทย์หญิงไพรินทร์ พาดพิษณุ แพทย์ผู้ชำนาญการโรคหัวใจจากโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะออนอยากรู้ว่าอาการแบบไหนคะที่จะเข้าข่ายโรคหลอดเลือดหัวใจตีบบ้างคะ
ส่วนใหญ่คนไข้ที่จะมาพบแพทย์นะคะ ก็จะมีอาการจุกแน่นหน้าอกหรืออาจจะแน่นกลางลิ้นปี่
อืม
แล้วก็มีบางครั้งก็จะมีเจ็บร้าวไปแขน
ค่ะ
ไปคอหรือไปกรามสองข้างก็ได้ค่ะ
อืม
หรือว่ามีอาการใจสั่นเหนื่อยง่ายก็ก็ก็เจอได้นะคะ
อืม ค่ะ
อันดับแรกนะคะ ถ้าคนไข้มาที่โรงพยาบาลก็จะมีการตรวจ คลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือที่เรียกว่า อี เค จี นะคะ ถ้าพบว่ามีอาการความผิดปกติของคลื่นไฟฟ้าหัวใจเกิดขึ้น แพทย์ก็จะมีการส่งตรวจเพิ่มเติมเช่น
อืม
การอัลตราซาวด์ดูกล้ามเนื้อหัวใจ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าคือ Echocardiography นะคะ การตรวจเครื่อง ซี ที สแกนนะคะ ก็จะมีทั้งแบบฉีดสีแล้วก็ไม่ฉีดสีนะคะ ถ้าไม่ฉีดสีอ่ะเราก็จะเน้นดูปริมาณหินปูนในหลอดเลือดนะคะ เพื่อประเมินความเสี่ยงของการเกิดภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันได้ แต่ถ้าเกิดฉีดสีเราก็จะสามารถเห็นจุดตีบหรือรอยโรคได้เหมือนคล้ายๆฉีดสีส่วนหัวใจเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ก็จะเน้นดูฟังก์ชันหรือว่าเน้นดู โอกาสว่าจะมีโอกาสเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตีบได้ไหม โดยการดูร่องรอยโรคภายในกล้ามเนื้อหัวใจอะค่ะ ก็ถ้าสงสัยว่ามีภาวะของเส้นเลือดหัวใจขาดเลือดเกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะมีการส่งตรวจ เอ่อ เขาเรียกว่าการฉีดสีดูเส้นเลือดหัวใจค่ะ เพื่อขยายหลอดเลือดหัวใจโดยการทำบอลลูนแล้วก็ใส่ขดลวด เพื่อดูว่ามีตำแหน่งการตีบของเส้นเลือด ปริมาณมากน้อยขนาดไหนอะค่ะ แล้วก็จะได้รักษาได้ตรงจุดค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะแพทย์หญิงไพลิน
ค่ะ
พาดพิษณุนะคะแพทย์ผู้ชำนาญการโรคหัวใจจากโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ อีกหนึ่งร้านวัตถุดิบสุดปังที่ยกมาทั้งทะเลไว้ใจกลางบรรทัดทอง ร้านวารีธารา ร้านอาหารไทยซีฟู้ดพื้นบ้าน เขาใช้วัตถุดิบที่ส่งตรงจากประมงท้องถิ่นวันต่อวัน รับรองว่าสดเด้งฟินๆแน่นอนค่ะ
รู้จักร้านวารีธาราจาก TikTok อะค่ะ เมนูที่ชอบที่สุดจะเป็นหมึกผัดไข่เค็ม อาหารทะเลสดใหม่ถูกใจแน่นอนค่ะ
มาที่ร้านนี้ครั้งแรกค่ะ เพื่อนแนะนำมา เมนูที่ชอบมากที่สุดคือนี่ปลาหมึกผัดน้ำดำอร่อยมาก
น้องสาวแนะนำมา พี่สองคนบินมาจากอเมริกา เขาอยากให้มากินอาหารทะเลสด
ยำไข่รวมต้มยำกุ้ง ก็ถ้าเกิดว่าได้กลับมาไทยก็คงจะมาชิมทุกครั้ง
ปลาทูอร่อยมาก
อร่อยมากจริงนี่เราจะเอาที่เต่าเต้ยลงแล้วนะคะ
โอ้โหนี่
มาแล้วค่ะ
โอ้ย
โอ้โหคุณเดียกำลังรออยู่เลยฮะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เมนู Catch of the Day วันนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะตกลงเป็นอะไรเฉลยได้ยังครับ
เฉลยได้แล้ว เพราะว่าวันนี้ Catch of the Day ของเรานะคะจะเป็นปลาเจ้าสมุทรซึ่งเราเอามาทำเป็นแกงส้ม
ครับ อ่า
อ่าเนื้อปลาเจ้าสมุทรไหลบัวค่ะ
ปลา
ปลาเจ้าสมุทรมันเป็นมันเป็น
คืออะไร อะคะ
วงตระกูลอะไร
ใช่จะเป็นปลาน้ำลึกค่ะวงเดียวกับปลากระพงนะคะ
ครับ
อ่า
เนื้อมันก็จะคือนุ่มฟู
ปลาเจ้าสมุทร
ใช่แล้วก็แกงส้มของเราอะค่ะต้องบอกก่อนว่า
อื้อหือ ดีมาก
เป็นสูตรเฉพาะ เพราะว่าเราอะตั้งใจให้มันเป็นเหมือน
ขอบคุณค่ะ
ลูกผสมระหว่างแกงส้มใต้ที่จะเป็นความจัดจ้านของ
อืม
ค่ะ
ของแกงใต้ที่จะออกรสเผ็ดร้อนเนาะกับแกงส้มภาคกลางที่มันจะมีความหวานทานง่าย
ครับ
อันเนี้ยคือลงตัวลงตัวจริง
จริงๆ คือปลาเขาแบบเนื้อเขาแบบแน่นนะคะแล้วก็แบบฟูค่ะแล้วก็ไม่
ใช่ๆใช่ รสก็จะไม่เหมือน
ไม่มีกลิ่นคาวคือจะบอกว่าความเปรี้ยวของเขาว่าเขาใช้แบบน้ำมะขามเปียกเข้มข้นไร่ทิพย์เนาะที่มันจะทำให้แบบมีความเปรี้ยวกลมกล่อมแล้วก็ความหวานของเขามาจากน้ำตาลมะพร้าว มันก็เลยละมุนแล้วก็แบบไม่หวานโดดไม่หวานแหลมอะ
อืมที่ผมชอบคือพอเขาแบบเหมือนใส่แบบน้ำมะขามเปียกเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไปเนี่ยครับมันยิ่งชูรสชาติความแบบเปรี้ยวความแบบหวานความหอมแบบขึ้นมาแล้วแบบเหมือนทานกับข้าวสวยนี่คือลงตัวมากเลยอะ
ค่ะ จริง
โอ้ดีดีมาก
มาถึงเมนูนี้ได้บ้างชอบมากเลยอะปลาทูทอดน้ำปลา
ครับ
เราคัดไซส์เป็นปลาทูแม่กลองแท้ค่ะ
ครับ
เนื้อมันจะมีความนุ่มฟู
อืมอืม
ค่ะ
ใช่แล้วก็น้ำปลาเนี่ยเป็นสูตรของทางร้านแล้วก็เสิร์ฟพร้อมยำมะม่วงก็คือตัดรส
ครับ
อุ้ยแต่เนี้ยมันดีมากเลยทำไมทอดปลาทูได้กรอบขนาดนี้อะคะ
ใช่เคล็ดลับก็คือเวลาไปไปทาน
อุ๊ย เคล็ดลับ
เหมือนปลาทูทั่วไปอ่ะ
ครับ
เราก็จะมี pain point ว่าเราไม่อยากแกะก้างเนาะ
ใช่
ใช่เราก็เลยเอาออกแล้วก็เอ่อทำให้มันทานง่าย
จริง
ทอดให้กรอบแบบพอดี ก็คือทานได้ทั้งตัวตั้งแต่หัวถึงหาง
ไปต่อเลยค่ะคุณเดียค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ อีกอันหนึ่งที่อยากแนะนำเลยอันนี้ค่ะ กุ้งแม่น้ำทอดเกลือ คือเราใช้กุ้งแม่น้ำที่เป็นกุ้งแม่น้ำไทย
ครับ อืม
จากแม่น้ำตาปี มันไม่ได้เป็นกุ้งที่ผ่านการแช่แข็ง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนื้อมันจะมีความสด
ค่ะ
ยังยังเด้งอยู่
ค่ะ
ใช่ แล้วก็สูตรทอดเกลือของเราอะค่ะก็จะให้รสธรรมชาติ
ขอบคุณครับ
เหมือนเป็นการแค่ชูรสกุ้งขึ้นมา
อ่า
ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าทานกับน้ำปลาพริกก็ได้
โอ้แล้วแต่แล้วแต่ชอบ เมื่อกี้คือผมแบบลองทานแบบยังไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยแล้วเลยอะ
จริงเหมือนที่คุณเดียบอกค่ะไม่ได้ทำรสชาติให้มันจัดจ้านจนกลบแบบรสชาติของเนื้อกุ้งอ่ะคือมันได้รสชาติของเนื้อกุ้งแล้วมีความแบบเหมือนมันมันจากมันหัวแล้วก็แบบเค็มนิดหน่อย
ค่ะ
อืม
ราดซีฟู้ดแล้วคือแบบใช่มาก กุ้งมาปลาหมึกต่อเลยค่ะ
ปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะแอบกระซิบเบาๆว่าหนึ่งจานเนี้ยไข่เค็มอย่างเดียวอะค่ะห้าฟอง
ว่า โอ
โอ้ยอ๋อ
้
ใช่มันถึงได้ความนัว
มันถึงแบบนัวเนาะ
ค่ะคุณบอกว่าปลาหมึกเขาว่ารู้เลยว่ามันสดมากเนื้อมันแบ่บ
ใช
อื้อหือ
หนึบแต่ไม่เหนียวอะแล้วตัวไข่เค็มใช่ค่ะ
มองเห็นได้จากสี
อื้อหือ
มันเคลือบแบบทุกอนูของปลาหมึกนั่นแต่เนาะ
อืม อืมมันมีความหอมมันของไข่เค็มแบบดีมาก แล้วปลาหมึกคือแบบเด้งมากเลย
อืม
สำหรับเมนูนี้นะคะก็จะเป็นปลาเต่าเต้ยหม้อไฟค่ะเราใช้เอ่อเต่าเต้ยทั้งตัวนะคะแล่เอา
ค่ะ อืม
ครับ
ก้างออกทั้งหมดเหลือแต่เนื้อล้วนๆเลยแล้วก็มีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่เป็นสูตรของทางร้านค่ะ
นี่
อ่าชอบมากเลยอ่ะปลากับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวมันคือแบบสิ่งที่เกิดมาคู่กันเนาะ
เนาะ
อืม
อืมจี๊ดจ๊าดอยู่นะน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
อร่อยเนี่ยเฮ้ย
ใครชอบทานปลาพอน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวก็ดีปลาก็แบบสดมาก
ครับ เพราะว่าเนื้อมันจะมีความแน่นแล้วก็แบบเหมือนแบบคือลงไปมันจะไม่ยุ่ยไม่เละอะครับ
ชิ้นใหญ่แล้วก็เป็น
อืมจริง
อร่อยมากๆเลยอะ
เนื้อปลาเต็มๆใช่
ยำใบชะครามใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นยำใบชะครามกุ้งสดค่ะเราจะยำแบบออกแบบโบราณหน่อยๆ
ค่ะ
จะใช้
อืม
อืม
เอ่อน้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็จะมีมะพร้าวคั่ว
ค่ะค่ะ
เอาใบคำฮะ
มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วกุ้งที่เห็นเนี่ยก็คือใช้กุ้งแชบ๊วยธรรมชาติ
อืม
โอ้แต่ก็แซ่บอยู่นะ อร่อยนะ
สมชื่อยำได้ แล้วก็อีกหนึ่งเมนู signature ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ
อันนี้น่ากินมากเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะปลาหมึกผัดน้ำดำอันนี้เราจะใช้หมึกตัวเล็กหรือว่าที่เรียกว่าหมึกกระตอยอะ
ครับโอ้ยผมขออนุญาตนะ ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะผัดกับรากผักชีให้หอมวิธีการผัดเนี่ยก็คือเอ่อเร่งไฟแรงให้ปลาหมึกสุกแล้วก็น้ำดำธรรมชาติจากตัวหมึกเนี่ยมันจะลงมาเคลือบกระทะ
ครับ ครับ
แล้วพอเป็นหมึกกระตอยอย่างเงี้ยค่ะมั่นใจได้เลยว่ามันสดแน่นอนเพราะว่ามันไม่ใช่หมึกที่หาได้ทั่วไป
อืม พอทานไปมันเป็นอย่างที่คุณเดียบอกจริงครับคือจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วการควบคุมไฟให้แรงสม่ำเสมอคงที่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาเลือกใช้ถังเวิลด์แก๊สขนาด สิบห้า กิโลกรัม ไฟแรงได้มาตรฐานพลังงานสะอาดจากสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม
แล้วก็ออกมาเป็นเมนูที่ลงตัวมากๆดี
จริงแล้วที่สำคัญนะคะถ้าเกิดแก๊สหมดนะคะกดสั่ง
ครับ
World Gas นะคะพี่พนักงานเขามาส่งถึงที่เลย
โอ้โห
มันอร่อยมากเลยอ่ะ
มันดีแบบดีทุกอย่างเลยอ่ะ
เนอะมันเค็มหวานแต่มันมีความหอมมากเลยอะค่ะ
ดีมากเลยอ่ะ ครับคือทั้งหมดทั้งปวงอยากให้มาลองทานเองเนาะคุณเดียฝากร้านได้เลยครับ
ได้ค่ะก็คือที่วารีธารานะคะร้านเราอยู่ตรงข้ามกับจุฬาซอยแปดร้านเปิดเอ่ออังคารถึงอาทิตย์นะคะปิดทุกวันจันทร์เปิดสี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน
อืม
โอ้
ค่ะ
อืมเอาวันนี้นะครับเราก็ชี้เป้านะครับสามร้านในกรุงวัตถุดิบสุดปังไปเรียบร้อยแล้วนะครับใครแบบชอบร้านไหนก็ไปตามทานกันได้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับวันนี้เราลาไปพร้อมคุณเดียเลยแล้วกันนะครับสวัสดีคร
โห ค่ะ สวัสดีค
สวัสดีค่
ับ
่ะ
ะ
เปรี้ยวปากเสาร์หน้าแม่แฟงชวนคุณหลวงจากละครคุณพี่เจ้าขา มากินเที่ยวมูกันที่ทรงวาด กินสตรีทฟู้ดเวียดนามเมนูเด็ดแล้วเมาเบื้องหลังความสนุกของละครคุณพี่เจ้าขาแบบจัดเต็ม รอฟินได้เลยนะเจ้าขา